สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ COM U I DO ครับแล้ววันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับช่วงเคส Unbox ครับ วันนี้เรามากับ เคสใหญ่ชุดใหญ่มากๆเลย เป็นเคส NZXT ตัวแรกที่อยู่ในช่วงเคส Unbox ของเรานะครับ และวันนี้ด้านในมีอะไรบ้าง ความใหญ่ความสวยแบบนี้ แถมอะไรมาให้ ฟังก์ชันเป็นแบบไหน วันนี้เรามา ดูกันในคลิปได้เลยครับ โอเคครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับว่าตัว NZXT H9 Elite ตัวนี้นะครับ จะเป็นเคสทรงตู้ปลาของ NZXT ที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับสำหรับผมดูจากขนาดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย และยังไม่พอเท่านั้นครับ มีกระจก 3 ด้านนะครับ มีด้านนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหน้า แล้วก็ด้านบนเป็นกระจกหมดเลยนะครับ สามารถมองเห็นอุปกรณ์ภายในได้ทั้ง 3 ด้าน ยังไม่พอครับ ตัวนี้ ด้านหลังครับเป็นช่องอากาศ Airflow นะครับ เป็นรู Airflow ทั้งหมดทั้งหลังเลย ตัวนี้ใครที่ อยากได้อากาศเย็นๆ เป็นห่วงว่าเคสตัวเองจะเย็นหรือเปล่า เคสตัวนี้นะครับ มีรูระบายอากาศมาให้ทั้งเคสเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ทั้งใหญ่และสารพัดประโยชน์จริงๆ และภายนอกยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ ด้านบนนะครับเป็นรูตะแกรง Airflow ด้วยนะครับ ที่ด้านหลังของเมนบอร์ด และตัวด้านบนครับมีช่องมีปุ่ม Power Switch นะครับ มี USB นะครับเป็น 3.0 นะครับ 2 ช่อง แล้วก็มีเป็น USB Type C นะครับ ตัวนี้ดีเลย สามารถต่อหูฟังหรืออุปกรณ์ของเราได้นะครับสำหรับใครที่ต่อ Type C แล้วก็ยังมีรูหูฟังไมโครโฟนนะครับมาให้นะครับ โอเค ทีนี้เคสตัวนี้นะครับมีทั้งสีขาวและสีดำนะครับ ตัว Elite จะมีตัว Elite กับตัว Flow ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นตัว Elite ที่เรานำมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าด้านในมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมขออนุญาตถอดกระจกก่อน ใครที่ถอดกระจกนะครับ ผมแนะนำให้ ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าตัวกระจกเนี่ยค่อนข้างถอดยากเลยนะ เพราะว่าเขาติดมาค่อนข้างแน่น ให้หมุนน็อตจากด้านข้างตรงนี้ออกก่อนนะครับ พอหมุนน็อต จากด้านข้างตรงนี้จะมีที่ดึงนะครับ ด้านข้างตรงนี้ให้ดึงออกมากึ๊บ ยังไม่หลุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตล็อกข้างในอีกชั้นหนึ่งให้เราดึงออกมาแบบไม่เยอะนะครับ แล้วค่อยๆสไลด์ขึ้นครับ ให้ตัวล็อกของเขานั้นหลุดออกจากกันจากด้านล่าง ตัวนี้เวลาถอดครับจะค่อนข้างแน่นนิดนึงก็ระมัดระวังเรื่องของการถอดกันด้วย ชึบโอเค ก็จะได้มาเป็นบานแบบนี้ ทันทีที่แกะเคสออกมานะครับ ด้านในก็จะเจอกับ กล่องของ NZXT เป็น H9 Series นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะระบุไว้เลยว่าเป็นสีขาวตรงสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะมี เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าในกล่องจะมีอะไรนะครับ โอเค พอดึงออกมานะครับ ด้านในกล่องจะเป็นเหมือน ชุดติดตั้งแผงด้านบนนะครับ จะเป็นแบบนี้ ชุดที่มีให้มานะครับ จะเป็นสำหรับการติดตั้งหม้อน้ำแบบ 3 ตอนนะครับ ให้มายาวเลย 360 มิลลิเมตรนะครับ ชุดนี้ที่ให้มานะครับ จะเป็นชุดติดตั้งด้านบนนะครับ แต่เป็นชุดติดตั้งของพัดลมแบบ 140 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าพัดลมขนาดใหญ่นั่นเอง ครับจะได้2ตัวตรงนี้เลย ถอดอันเก่าออกแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปใหม่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าด้านในครับค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็เคสตัวนี้ระบุไว้แล้วว่าใส่เมนบอร์ดได้ขนาด ATX MATX และ Mini ITX นะครับ โดยมีช่อง PCIe ให้ทั้งหมด 7 ช่องเหมือนเคสทรง Mid Tower ทั่วไปนะครับ โอเค ถัดมาด้านล่างจะเป็นกรองฝุ่น มีกรองฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างจะเป็น Airflow ขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีกรองฝุ่นมาให้นะครับชื่อกรองฝุ่นนี้ก็เหมือนเดิมครับ แบบสไตล์ของ NZXT เรียบหรูและมีการถอดแกะติดตั้งได้ แกะง่ายถอดสะดวกนะครับ เพียงแค่สไลด์เข้าสไลด์ออกแค่นี้เลยง่ายๆ กดลงมานิดนึงแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็จะได้เป็นกรองฝุ่นออกมาไว้ทำความสะอาด นอกจากที่จะใหญ่แล้วนะครับ ด้านหน้าจะมีตัวเก็บสายนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ที่โล่งๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือน กระจกอะคริลิกติดมาให้นะครับ เวลาเรางอสายบังสายสายจะได้ไม่ทะลุออกมาบังหน้าพัดลมนะครับ ตัวนี้ ดีมากๆ ออกแบบมาดีมากๆเลย เผื่อใครที่จะอยากโชว์พัดลม อยากโชว์ชุดน้ำ อยากวางอะไรอย่างนี้ครับ ตัวสายที่ลอดออกมาจากด้านหลังไม่ว่าจะเป็น 24 พิน USB 3.0 หรือสายไฟเลี้ยงการ์ดจอครับ จะไม่สามารถ งอมาชนพัดลมด้านหน้าได้ หรือว่างอมาบังไฟของพัดลมได้เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆ ผมชอบมากเลยส่วนตัว โอเค ด้านในครับเคสตัว Elite ตัวนี้นะครับ จะแถมพัดลมแบบ ARGB มาให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ด้านนี้นะครับ 3 ตัวด้านในนี้เลย และให้พัดลม 120 มิลลิเมตรแบบธรรมดามาคือด้านข้างตรงนี้นะครับ ใครที่อยากได้แบบ ARGB ทั้งหมดก็หาซื้อพัดลมซีรีส์เดียวกับตัวของ H9 Elite ตัวนี้มาได้ ด้านล่างนะครับสามารถติดตั้งพัดลมแบบ 140 มิลลิเมตรได้ 2 ตัว หรือว่าติดตั้งพัดลมแบบ 120 มิลลิเมตรได้ 3 ตัว หรือใส่ชุดน้ำนะครับแบบ 360 มิลลิเมตรได้ 1 ตัวข้างล่างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ติดตั้งพัดลมแบบ 120 มิลลิเมตรได้ 3 ตัว แล้วก็ติดตั้งหม้อน้ำแบบ 360 มิลลิเมตรได้ 1 ตัวนะครับ หรือหม้อน้ำ3ตอน 1 ตัวด้านในตรงนี้ ส่วนด้านบนครับ อย่างที่เห็นว่าเขามีชุดแถมมาให้นะครับ ด้านบนโดยปกติแล้วจะให้แบบใส่พัดลมได้ 120 มิลลิเมตรได้ 3 ตัวนะครับ ด้านบน แล้วก็ยังสามารถใส่ชุดน้ำหรือว่าหม้อน้ำนะครับ แบบ 360 มิลลิเมตรได้ตรงนี้เลย หรือ เปลี่ยนชุดครับ ใส่พัดลมแบบ 140 มิลลิเมตรตัวใหญ่ได้ทั้งหมด 2 ตัวด้านบน โดยการเปลี่ยนชุดคิดจากเปลี่ยนจากชุดพัดลม 3 ตัวเป็นชุดพัดลม 2 ตัวที่ตัวเคสแถมมาให้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบด้านบนมากๆ ด้านบนเขาไม่มีกรองฝุ่นมาให้นะครับ แต่ว่าเขาใส่เป็นกระจกมาให้นะครับ สามารถมองเห็นจากด้านบน แล้วก็เวลาเราติดพัดลมครับ เราจะเห็นความสวยงามของพัดลมได้ทั้งหมด 3 ด้าน ปกติแล้วเราจะเห็นแค่บางเคสก็จะมีแค่กระจกด้านหน้า ด้านนี้ทึบ ถ้าเป็นแบบทรง tower ทั่วไป แต่นี่เป็นทรงตู้ปลาที่ดูได้ทั้งหมด 3 ด้านทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากออกแบบมาดีมาก ผมค่อนข้างที่จะชอบสุดๆเลยนะครับ โอเคครับ อย่างที่บอกว่าด้านหลังนะครับเป็น อย่างที่ผมบอกว่าด้านหลังเป็น Airflow ทั้งหมด ซึ่งมันคือทั้งหมดจริงๆครับ ทุกพื้นที่ตรงนี้เป็นรูระบายอากาศทั้งหมดนะครับ ใครที่ต้องการความเย็นในเคสของท่านนะครับ ตัวนี้เปิดได้เหมือนกับกระจกด้านหน้านะครับง้างหมุนน็อตออกแล้วก็ง้างออกไปด้านหลังปึ๊บนิดนึงดันออกไปชึบให้ล็อกเขาหลุดออกมาครับ ก็ดึงเลยครับนี่นอกจากจะเป็น Airflow อย่างดีแล้วนะครับเขายังให้กรองฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าโอเคเฮ้ยเป็น Airflow ทั้งบานเลยด้านหลัง ฝุ่นเยอะแน่นอนไม่ใช่ครับมีกรองฝุ่นมาให้ใครที่บ้านตัวเองฝุ่นเยอะหรือว่าอยากทำความสะอาดก็แกะแผ่นหลังออกมานำกรองฝุ่นไปล้างซะก็สะอาดเหมือนเดิมแล้วนะครับถัดมาครับอย่างที่เห็นว่าเคสค่อนข้างใหญ่ตัวนี้นะครับสามารถถอดได้เพื่อติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆนะครับภายในเคสของคุณนะครับ พัดลมหรือหม้อน้ำด้านในนะครับสามารถติดตั้งและยึดน็อตจากด้านหลังแนวนี้เลยได้หมดเลยนะครับแล้วก็ power supply นะครับใส่แบบธรรมดาได้ตรงนี้ระบุไว้แล้วนะครับว่าใส่ power supply ได้ยาวสุดที่ 200 มิลลิเมตรนะครับสำหรับเคสตัวนี้ใครที่มี power supply ที่ยาวกว่านี้ก็ประมาณนี้มีที่รองของ power supply อยู่ตรงนี้นะครับด้านนี้เป็นที่สำหรับการใส่ HDD นะครับหรือว่า hard disk ของเรานั่นเอง2ตัว โดยที่สามารถถอดออกได้นะครับ หมุนน็อตออกก่อน น้องคนนี้เขาจะเป็นบานสไลด์นะครับสไลด์ลงนะฮะแล้วก็สไลด์ส่วนขึ้นจึ๊บแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ เขาจะเขียนไว้เลยว่า lift up to release นะครับก็สไลด์ขึ้นอ้าวแล้วก็ออกเลยครับผม นี่ครับก็ติดตั้งฮาร์ดดิสก์ของคุณนะครับ2ตัวตรงนี้ยึดน็อตซะแล้วก็เอาสายมาต่อทีหลังได้นะครับตัวนี้ถอดใส่ได้สะดวกมากง่ายด้วยหรือใครอยากได้พื้นที่ว่างก็แบบเราไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์แต่เราอยากได้พื้นที่ว่างก็ถอดออกไปเลย ไม่ต้องใส่ถอดเก็บไว้ก็ได้นะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้ออกกันว่า จะติดตั้งอุปกรณ์แบบไหน ด้วยดีไซน์ของ NZXT นะครับอุปกรณ์ทุกส่วนทุกชิ้นนะครับเราสามารถถอดได้อย่างเช่น ชุดที่ติดพัดลมตรงนี้นะครับเราไม่ต้องเอาพัดลมไปแปะด้านในก็ได้ครับเราถอดออกมาก่อน แล้วก็ติดตั้งพัดลมภายด้านจากด้านนอกนะครับแล้วก็นำอุปกรณ์ ชุดเดิมครับแปะแล้วก็ค่อยติดไปใหม่ก็ได้นะครับ ค่อนข้าง ดีเลยตัวนี้ สำหรับ NZXT นะครับออกแบบมาให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นสบายขึ้นไม่ต้องยุ่งยากนะครับ โอเคตัวนี้เป็นแบบยึด เป็นแม่เหล็กด้วยนะ แล้วก็ยังมีน็อตมาให้นะครับตัวนี้ ดีไซน์ดีมากอ่ะผมชอบมากๆเลย NZXT โอเค นะครับตัวนี้ ให้หมุนน็อตออกนะครับเราไม่ต้องถึงกับถอดแล้วก็ไปวางไว้ที่อื่นนะครับตัวนี้เปิดได้ครับนี่เปิดสุดได้เลยนะครับ ด้านในจะมีกล่องมาให้ กล่องนี้นะครับด้านในจะเป็นชุดสำหรับการติดตั้งเมนบอร์ดและน็อตอื่นๆนะครับชุดน็อตพัดลม ชุดน็อตยึด power supply นะครับ มีรายละเอียดบอกด้วยนะครับว่าเป็นขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับน็อตยึดเมนบอร์ด น็อตยึด power supply น็อตยึดพัดลมนะครับมีให้ หมดเลยนะครับแล้วก็ยังแถมตัวสายรัดนะครับไว้ให้เรารัดสายไฟด้วยนะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นว่าด้วยความที่เคสค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้ มีที่เก็บสายมาให้เยอะเลย นะครับ ใครที่ชอบสำหรับการเก็บสายชอบเรียงสายนะครับตรงนี้เขามี ตีนตะขาบ ตีนตุ๊กแกนะครับเป็นสายรัดตรงนี้มาให้หมดแล้วนะครับก็แค่งอสายเรียงสายมาเก็บได้หมดเลย ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ยังไม่พอเท่านั้นครับตัวเคสตัวนี้นะครับมีฮับ RGB แล้วก็ตัวพัดลมนะครับมาให้แล้วนะครับยังไม่เพียงเท่านั้นครับกล่องตัวนี้นะครับสามารถต่อพัดลมแบบ PWM ได้ทั้งหมด3ช่องและ เคส H9 ตัวนี้ครับให้สาย Y แบบ1ออก3มาทั้งหมด3เส้นนะครับ ถัดมาครับกล่องคุมไฟตัวนี้ทำงานยังไงตัวนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวของกล่องแบบ SATA นะสาย USB 2.0 นะครับที่ต้องนำไปต่อกับเมนบอร์ดนะครับเพื่อที่จะโหลดซอฟต์แวร์มาคุมไฟปรับรอบและใช้โปรแกรมของกล่องคุมไฟนะครับชุดกล่องคุมไฟก็มีประมาณนี้สาย panel ด้านหน้านะครับก็จะมีดังนี้นะครับผมจะเป็นตัวนี้ครับ front panel ครับตัวนี้เป็นปุ่ม power switch นะครับเสียบเข้ากับเมนบอร์ดตัวที่เป็น power switch reset switch HDD LED นะครับ power LED ตัวนี้จะเป็นชุดมาให้แล้วมีแค่ power switch กับ power LED นะครับตัวนี้มีมาให้แค่นี้นะครับแต่ว่าเป็นบล็อกสำหรับเสียบเข้าเมนบอร์ดได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาเรียงสายหาสายหาขั้วบวกขั้วลบโอเคก็จะมีตัว USB 3.0 นะครับตัวนี้1เส้นนะครับแล้วก็มีตัว HD Audio นะครับสำหรับแจ็คด้านบนนะครับเป็นรูหูฟัง 3.5 แล้วก็มี USB Type C นะครับสำหรับเมนบอร์ดที่รองรับ Type C นะครับโอเคครับทุกคนสำหรับตัว NZXT H9 นะครับตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ผมทิ้งท้ายไว้นิดนึงคือตัวเคสตัวนี้นะครับระบุไว้แล้วนะครับว่าสามารถใส่ CPU cooler นะครับที่ความสูงสูงสุดได้ที่ 165 มิลลิเมตรนะครับหรือว่า 16.5 เซน แล้วก็สามารถใส่การ์ดจอได้ยาวสุดๆที่ 435 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะครับตัวเคสนะครับมีความสูงอยู่ที่ 495 มิลลิเมตรนะครับจากจุดนี้ถึงจุดนี้ และมีความลึกนะครับที่ 290 มิลลิเมตรนะครับพร้อมทั้งมีความกว้างที่ 466 มิลลิเมตรนะครับดังนั้นเคสตัวนี้จะเป็นเคสตู้ปลาหรือว่าเคส Mid Tower ที่ทรงค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับใครที่ต้องการเคส NZXT เรียบหรูแล้วก็ไปประดับโต๊ะของตัวเองโดยที่สามารถโชว์อุปกรณ์ภายในโชว์ไฟโชว์ความสวยงามของคุณได้ตัวนี้ครับ NZXT H9 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับก็จะมีทั้งสีขาวและสีดำนะครับใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อมาประดับโต๊ะทำงานโต๊ะเกมและอุปกรณ์ในบ้านคุณได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับ NZXT H9 Series Elite ตัวนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ และใครที่สนใจสามารถเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้ไปหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและจะสามารถสร้างคลิปวิดีโออื่นๆต่อไปมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับสำหรับ NZXT H9 Elite สีขาวตัวนี้วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอกาสหน้าจะมีคลิปจะมีเคสเด็ดๆแบบไหน อุปกรณ์แบบไหนสวยๆที่ผมจะนำมาถ่ายอีกก็ไว้เราดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ วันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ H9 Elite สีขาว โคตรสวย